มาวัดซุมื้อ ด่าคนซุมื้อ ไผเป็นพระบาดนี่ เพราะฉะนั้นคันมาวัด คันบ่ด่ากับเนี่ย แฮ่งดีกว่านั้น ถึงได้มาวัดพร้อมได้ฟังเทศน์ พร้อมได้สวดมนต์ พร้อมได้นั่งสมาธิพร้อม แฮ่งดีกว่าอยู่บ้าน คันมาแล้วเขาเอิ้นมดแดงเฮ็ดฮังใส่บักม่วง แม่ใหญ่หนึ่งอยู่บ้านอาตมา มายามใดเว้าให้ฟังทุกยาม ลาวเป็นหัวหน้าหมู่ซ้ำ พาหมู่สวดเดี๋ยว โอ้ย เก่งขนาด คันผู้ใดสวดบ่ถืกแน่ ลาวจ่ม สวดบ่ถืกบ้านเขา กูอยากตบปากมันจักบาดนะเว้ย แต่มันสวดบ่ถืกบ้านถืกเมืองเขา บ่ได้เว้าใส่หัวหน้าเด้อ เว้าไปธรรมดา มันสวดเนี่ยเว้ย แต่ขนาดมานอนอยู่ในศาลานำกันเนาะ ศาลาบ้านอาตมามันฮั่วเด้สมัยนั้น ยับหน้ายับหลัง คันจะนอนก็บ่ได้นอน พวกมาจำศีลเพิ่นเมากาแฟแล้วคุยกันเบิดคืน ไปกินหลายอุบาทว์เท่าใดบุ กาแฟเนี่ยเขาเฮ็ดมาวังใดหั่น แต่พ่อแต่แม่บ่มีกาแฟ ก็เฮ็ดมาได้กินข้าวคือกัน สมัยซุมื้อเนี่ยเอาไปมาบ่มีน้ำร้อน เทซองมันไงทวนๆ ก็ปาก บะ <coughs> อาตมาบ่กินจักเทื่อกาแฟคืออยู่ได้ พี่โพกระทิงแดงเอ็มร้อยบ่เอาจักอย่าง อยู่ได้ เห็นบ่ฮอดยามตายซื่อบ่ มาจำศีลนำกัน <laughs> ยับหน้ายับหลัง ฝนตกมันฮั่ว พวกกินกาแฟก็คุยกันเบิดคืน แม่ใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าหมู่ลาวใจฮ้าย จักมันคุยกันตายปอด เป็นหยังก็ดอกก็เดียว สินอนก็บ่ได้นอน เอาบ่มีตาบ่นอนไปโลดเปียง โอ้ ใส่ชุดขาวก็ว่ากันอยู่บ่ได้แท้ อย่ามั่นใจเลยเด้อชุดขาวนี่ ลางเทื่อบ่ทันได้ถอดชุดขาวซ้ำ มันหน้าบึ้งแต่คนแล้ว คันนอนนอนลงไปผู้โกนก็โกนว่าซั่นบาดนี่ ตาชาติ แม่ใหญ่นั่นลาวใจฮ้าย โอ้ย หูดังมันหลมแข็งเนี่ย บ่นอนมาโกนก็ดอกเดียว กูอยากอัดจักบาทเด้ <laughs> ว่าให้กัน <laughs> สังเกตเบิ่งกิเลสบ่ยาก พวกเข้ากรรมฐานเนี่ย ตั้งอาตมาเห็นเนาะ แต่ไปตักอาหารนำกัน เพิ่นเรียงแถวกันเนาะ ผู้ตักซ้าก็ตักซ้า หยิบหน้าหยิบหลัง แต่ว่าแถวยังตัวยังมันอาหารหลาย ผู้ตั้งก้นก็ โอ้ย จะเป็นเศร้าหน้าเศร้าหลัง จะมัน เอาไปมาหยิบไปบ่แม่นน้อยๆ มันสิกินแล้วบ่หมดเลยบาด กินไปบ่ทันพอคาว หันใส่ผู้ทั้งข้างเท่าละบาดนี่ เอายาย บักส้มก็เอามาเพียเจ้าพุ้นน่ะ สิเพียหยัง เจ้าของโลภมาก เอามาแล้วมันกินบ่หมดติละบาด เห็นท่าบ่ไหว หาแนวซอยตัว เว้าพื้นอาตมาแต่คราวบวชใหม่ๆ บ่ได้เว้าพื้นโยมดอก อันแม่ใหญ่อันว่านี่ ลาวทำวัตรสวดมนต์เก่งหยังได้เบิด อะหัง สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ อย่าได้มีภัยมีเวรแก่กันและกันเลย โอ้ย ลาวสวดดีดี บัดลูกหลานเขาเปิดเคียงกินเหล้ายามปีใหม่อยู่ข้างบ้าน จักมันงันพ่อมันตายคือใด บ่จะมางันกะดอกกะเดี้ย เปิดมาวัดนี่ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ อันเขาขี่มอไซค์ข้ามหน้าบ้านไป เปิด เปิ้น โอ้ย บักห่าลมเอ้ย ถ้าบ่แหกโค้งตายเลยเนาะ โอ้ย บัดมาวัดนี่ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ แม่นแล้วปาก ตั้งแต่พาหลานมากราบพระหลานสอนยังก็ยังบ่ได้เนาะ ไปกลับไปบ้านหลานถาม ยายเจ้ามาแต่ไสคือใส่สูทขาว ไปจำศีล เอาศีลเป็นไงยาย รักษากายวาจาให้เรียบร้อย น้อยหนึ่งหลานมาถาม เอาศีลเป็นไงก็ยาย เอาก็ยังว่ารักษากายวาจาให้เรียบร้อย หลานก็บ่รู้เรื่อง เอาศีลมันเป็นไงก็ยาย มึงสอบไปหาพ่อหาแม่หมด ยังว่ารักษากายวาจาให้เรียบร้อย พาหลานไปกราบพระ มับมับมับ หลานมาถาม ยายเจ้ากราบอีหยังน่ะ กราบพระพุทธรูป แม่นหยังนั่งอยู่หัวแหลมๆ น่ะยาย นั่นแหละพระพุทธรูป อีหยังแหลมๆ อยู่หัวมันน่ะยาย อย่าว่ามัน มันเลยบักห่ามึงนั่นละเกศมัน เพิ่นว่า เจ้าของแหงคัก มือถือสากปากถือศีล ซื่อท่อช้างห่างท่อแมว อย่าให้มันเสียผ้าขาว กลับไปต้องให้พ่อบ้านได้ฮู้สึกว่า เออ เมียกูต่างเก่าเว้ย มาบ้านนี่หน้าตาเบิกบานร่าเริงแจ่มใสเว้าม่วน ผัวเมียคู่หนึ่งครั้งพุทธกาลมีลูกชายผู้เดียว แล้วเลยว่า หล่ามาเอาเมียมาสืบทรัพย์สมบัติเฮาแหน่เป็นหยัง โอ้ย ผมคือยังบ่นำผู้หญิงมันสิบ่ผิดกันบ่ล่ะ บ่ยากดอก แม่ได้ยินว่านางนี่เป็นสาวไปฟังเทศน์แล้วบรรลุเป็นพระโสดาบัน แม่สิไปแต่งมาให้ เออ ก็แล้วแต่แม่ แม่ก็เลยไปขอนางนี่มาให้ นางนี่เขาซากันหมดบ้าน พระพุทธเจ้าเว้าว่านางนี่ฟังเทศน์แล้วบรรลุเป็นพระโสดาบัน ก็ไปแต่งมาให้ อยู่นำกันได้เดือน 2 เดือน 3 เดือน ก็นางนี่บ่แสดงอาการขุ่นมัวเศร้าหมองอีหยังจักอย่าง มื้อหนึ่งนางนี่แต่งโตสิไปตลาด แต่งโตงามๆ ผัวก็เลยว่า เอ๊ะ เมียกูว่าเป็นพระโสดาบันนี่เป็นจั่งใดหนอ มันฮ้ายด่าคนเป็นบ่หนอ เลยไปเอาขี้วินหม้อ เอาอีหยังสกปรกขี้ตมมาทาสูทเมียแต่งโตงามๆ แหม ทาเบิดโต เมียก็เสยบ่ปาก คันแม่นเฮานี่มึงแข้วหัก บัดนี้ผัวก็เลยถามว่านาง อันชุดงามๆ แต่งตัวแล้วมันสกปรกจั่งซี้บ่เครียดบ่ เอามันถืกแต่เสื้อผ้า มันบ่ได้ถืกจิตใจคน ผัวก็เลยดีใจหลายว่า อุ้ย เมียกูเป็นพระโสดาบัน มันเป็นจั่งซี้ มันบ่ฮ้ายบ่ด่าคน เมียกูได้เป็นเมียดี บาดนี้มีเงินให้เป็นแสนเลยบาดนี้ นาง เงินเนี่ยเอาเป็นแสนเอาไปเลย สิซื้อชุดใดก็เอาไปซื้อเลย ดีใจหลายว่าเจ้าของในเมียเป็นพระโสดาบัน เขาบ่ฮ้ายบ่ด่าคน อันนี้หยัง ตั้งแต่ลูกบ่เมี้ยนเสื้อผ้าซะไปนะเมี้ยนซื้อกระจม จะมันนุ่งบ่เจ็บบ่เหี้ยน จะมันได้แนวแม่มันเนาะ ได้แนวพ่อมันเนาะ อีสานนั่น เขาบ่จ่มเด้อ คนมาจำศีลก็กลับไปบ้านเนี่ย โอ้ย ลูกบ่ล้างถ้วยล้างจานเนี่ย เขามีแต่สิยิ้ม โอ้ย สาธุ มื้อนี้กูสิใช้กรรมเก่ากูก่อน แต่กี้กูกินแล้วบ่ล้าง เอาไว้ให้แม่กูล้าง กรรมเก่ากูบ่ทันหมด เท่านี้ก็แล้วไป เขาบ่จ่มดอก อันนี้หยัง จะมันกินบ่จักล้างจักเสื้อ จะมึงได้แนวพ่อมึงเนาะ มึงอย่าแนวนั้นแนวนี้เด้อ ระวังปากมึงสิผิดกันเด้อบัด อันยายที่ว่านี่เนาะ เราหลายอย่างโพด เราไปจำศีลอยู่ แต่เราหากว่าให้คนเก่ง ขนาดบ้านอยู่ข้างๆ กันน่ะผิดกับเราเบิด ง่าไม้เขาขวมหัวมาก็ไปตัดของเขา แล้วด่าเขา เขาตัด พอตัดแล้วเขาก็จ่ม จ่มแล้วก็ด่ากัน บ่แม่นหยังดอก ตัดบ่บอกเขา บัดนี้เป็ดไก่เขามาเคลียร์หนานผัก เราก็จ่มป้อย ห่าคือบ่กินมันในนองไก่นี่ แต่หมาขี้ใส่หน้าบ้านก็บ่ได้ โอ้ย กูสั่งบ่เห็นแท้หมา กูจะเอามึงแอวลากมึงนี่ ยังมาขี้ใส่แต่นี่แท้ มาฮอดวัดนี่ โอ้ย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เมิดเมี่ยงสวดแผ่เมตตา มาฮอดยามเดือน 6 มาเขาเฮ็ดบุญบั้งไฟ ยายนี่เรา พวกเฮ็ดบุญบั้งไฟนี่ พอจุดบั้งไฟแล้วมันนำฮอยไฟ เขาว่าเซิงบั้งไฟเป็นหมู่ เป็นหมู่ เป็นหมู่ เซิงมาหลายหมู่ต่อหลายหมู่ เราใจฮ้าย จ้างมันเซิงหาพ่อหาแม่ ยังก็ดอกกระเดีย จักผู้ใดสิเอาเงินใส่มาต่อมาทน บัดหมู่หนึ่งเซิงมาแล้วหลบไปอยู่หลังบ้านพุ้นน่ะ แล้วแต่แม่มันสิเซิงเถาะ เงินกูหมดแล้วละ เซิงอุบาทว์อุบาย พวกฮ้ายมันบ่เอาไปทำบุญ มันเอาไปซื้อเหล้าแดกหามัน เราว่า แล้วจ่มให้ได้ยิน บ้านอาตมาเนี่ยเด่นเลย อาตมาเป็นบ่าวน้อยๆ บ่ได้ไปเซิงนำเขา แต่ว่านั่งเล่นอยู่กับยายนี่ จำเขาชื่อเราก็ได้ พอหมู่หนึ่งเซิงมา บัดเราหลบไปอยู่หลังบ้าน แล้วแต่แม่มันสิเซิงเถาะ เงินเบิดแล้ว บัดพวกเซิงมันตีจนล้อนฮ้างแน่ ถ้วยฮ้างมันเอาตีกัน ซื้อจังแสงแก๊กแตะ เซิงมันว่านำก้นกันเด้ มาฮอดหน้าบ้านเราบ่เห็นคน มันก็เซิงเขาแนวคนมองเหล่าตาบ่เหมือนบ่แห้งแล้วเนาะ เซิงมันละว่า ฮอดหน้าบ้านเรามันว่า ไทเฮียนนี่ไปไสมิดมี มันว่านำก้นกัน ไทเฮียนนี่ไปไสมิดมี เจ้านั่งอยู่นี่หรือไปลี้อยู่ไส โอ้ บักห่าลงมันเห็นกูบ่เหรอ แล้วแต่แม่มันจะเซิ่งเซิ่งจนแข้วมันหลุดออก กูบ่ให้หัวปอดมันดอกแล้ววะ เงินกูหมดแล้วเลย บัดมันก็เซิ่งต่อไปคือเก่า บุญอันนี้บุญพญามาร คันไผบ่ทานให้งัวควายตายห่า ให้ฟ้าผ่าเสาแหกเสาขวนมันว่า โอ้ย บักห่าลงท้องมันคันบ่ให้คือสิบ่แล้วดอกเหรอย่างถืบตีนตุ๊บตุ๊บตุ๊บมาแต่หลังบ้านพุ้น มาเอาเงินอยู่กับตาหมาก เอาบักห่าลง มึงเอาไป มึงอย่ามาเซิ่งอีกจักเทื่อ เอ้า ทานแบบนี้บ่ได้บุญดอก แม่ใหญ่หนึ่งอยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ อาตมาไปบิณฑบาตเนาะ จ่มไม่ฮ้อนพระ ใส่บาตรเนาะ จะได้บุญบ่เนาะ อาตมาได้ยินกับหูเด้ ลาวก็สิเป็นนิสัยลาวซื่อ ลาวก็เบิ่ง เพราะว่าลาวเลิกจากศีลมา ลาวก็ฟ้าวนึ่งข้าว อาตมาก็ไปบิณฑบาตนำก้นไปเพิ่น ลาวก็สิเผลอเนี่ย อาตมากายหน้าบ้านไป ลาวผัดออกมาส่องเห็น โอ้ย พระเด้อ จักว่าฟ้าวไปตายหยังกระดกกระเดี่ยวเลย <laughs> อาตมาได้ยินอยู่หูหน่อย <laughs> สิฟ้าวไปหยังเจ้าของออกเพื่อรู้ไปเลย บัดนี้เอิ้นเอาแหม หยุด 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 เพิ่นว่า สิว่านิมนต์แน่ก็บ่ว่า หยุด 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 บัดนี้เหลียวมา โอ้ หยุด หยุด อาจารย์หยุด ถือติบข้าวแล่นบัดนี้ พุ้นน่ะ แล่นกายไปไกลๆ พุ้นน่ะ กายไปทางหน้าพุ้น อาตมาก็คือในใจไปโลด สิไปฮอดไกลปานใด ไปฮอดทางหน้าแล้วไปนั่งคุบเข่าลงมัน เพิ่นปวดแอว เพิ่นได้ผู้เฒ่า มือคมขี้ดินพร้อม ยกติบข้าวขึ้น โอ้ บ่ใส่ง่ายๆ แหม อธิษฐานเนี่ยว่ามันชั่วโมงหนึ่งวะ เอาอยู่ว่าซั่น สาธุ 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 อาตมาผู้ยืนเฝ้าเราพอตายแล้ว อาตมาก็คือในใจว่า โอ้ กูสิถ่าเอาบ่เนาะ คันมีจังซี่พอ 10 คนเนี่ย ค่ำแท้บ่ได้กินดอกข้าวมื้อนี้ คือว่า อธิษฐานว่าซั่น เขาบ่ว่าหลายปานนั้น เขาว่า สาธุเด้อ ผู้ข้าทำบุญไป ผู้ตายก็ได้รับเด้อ ผู้ข้าก็ได้รับส่วนบุญนำเด้อ ตัวนี้ก็พอ นี่ยังจ่มจังใสจังใสจังใสใสไล่มาว่าซั่น ผู้ยืนถ่าพอตาย บัดนี้พออธิษฐานแล้ว เปิดติบข้าวออก บัดนี้ใส่บาตรเซ็ดดากเลยบัด เพราะว่าเพิ่นคมขี้ดิน อาตมาก็คิดในใจ เออ เซ็ดโลด ผ้าถุงกับผ้าธรรมดานี่ละ ทำบ่นำ เอิ้นใส่หลาน หล้า ไปโรงเรียนแล้วบ่ ใส่บาตรเนี่ย ยาย ใส่เหล้าเนี่ย พาเพิ่นมาแล้วนี่ หลานเพิ่น ม.4 ม.5 แล้ว <laughs> ตั้งนี่ถือติบข้าวมาเปิดออกใส่เลย โจกหยัง ข้าวกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง เกียบเบิดแล้ว ข้าวมีอยู่หน่อยๆ อาตมาก็แนมเห็นอยู่ พอจกลงไปมันใส่บาตร พาข้าวเพิ่นติดมือ <laughs> ติด มันบ่ออกก็ไปมาแหน อาตมาก็เลยว่า เออ กินนำกันละเฮา เพราะว่าแหนแล้วก็จะไปจกอีกเด้ บัดแกก็ได้หน่อยเนาะ แกมันติดมันเตียวไม่ได้เนาะ มันจบบรรลุนซิดบัดนี้ อาตมาก็หลบ เพราะอาตมา โอ้ย เข้าตาพระซะเนาะ ติดเบิดแฮง ซิดแล้วมันบ่ออก เอาไปมาเช็ดปากบาดพระไว้ เอายกจ้ะ อาตมาก็คิดในใจแต่บ่ปาก เออ ให้มันหลุดมือลงนี่ อย่าให้มันได้แหบ เพิ่นว่า